Fleurby Family สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Fleurby Family
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
เยลเจลเอ้ยเจลลี่ลอยน้ำค่ะ
เจลลี่ลอยน้ำเหรอคะลูก ทำไมเสียงแหบๆอะลูก ไหนดูดิ อันนั้นอะไรอะ
มันคือผงค่ะ
ผงอะไรก็ไม่รู้เนาะ น้ำยา เริ่มทำกันเลยค่ะ
เหมือน เขาให้ใส่กันค่ะ
ใส่ผงไปเนาะ
ใส่ไปเลย
ใส่ไปอ่ะล้าง
เอาถุงแช่ไปเลย
ล้างแล้วก็เอาถุงมาทิ้งลูก ทิ้งไว้ในกล่องสีฟ้าก่อนก็ได้ค่ะ
มันเทไม่หมดอ่ะ
ไหนดูดิ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ ฮะ
มีที่คนมีแปรง
อุปกรณ์ มีแปรง
อันนี้
มีสี มีที่ปั๊ม แล้วก็เอาเป็ดไปลอยน้ำด้วยค่ะ มีเป็ดลอยน้ำด้วย ละลายหมดยังคะ ละลายหมดยัง
ไม่มีเสียง มันยังไม่ละลายเลยค่ะ
รอก่อนเนาะ ต้องคนไปก่อน คนไปก่อน
คนไปเรื่อยๆ
เอาแปรงคนก็ได้ลูกแปรง อันนั้นเขาเอาไว้ปาดเจลหรือเปล่าคะ หรือไม่ใช่
ไม่ใช่ เจลเขาให้เคาะเคาะเอาเอง
อ๋อ
นี่ไงเริ่มละลายแล้วค่ะ เสื้อสีขาวด้วย
อืม อันนี้เฟอร์บี้ก็ทำกลางถนนเลยนะคะ นี่
เพราะว่าหนูนั่งในใน
อืม ค่ะ เพราะว่าบ้านเราอะรถไม่ค่อยผ่านนะคะ รถก็ไม่ค่อยมีผ่านมา เฟอร์บี้ก็เลยนั่งกลางถนนได้ อ้าว เริ่มทำเลยลูก เอาแปรง เอาแปรงไป เอา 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 เอาตาปั๊มอะไปจุ่ม แล้วก็เอาแปรง เอาแปรงจุ่มน้ำปัดปัด เหมือนทา ทาในช่องปั๊มก่อนให้มันไม่ติดอะลูก ใช่ค่ะ ทาให้ทั่วนะลูก เอาไปจุ่มตรงน้ำสิ หนู หนูทำตรงน้ำดิลูก ทำเออ ทำแบบนั้นแหละ เหยียบมานั่งตรงน้ำก็ได้ค่ะลูก เหยียบมานั่งตรงน้ำเลย อ่า โอเค
ตาเอาเป็นสี สี สีอะไรดีคะ ฟ้า
อืม เฟอร์บี้ก็เริ่มทำแล้วนะคะ
ว้าย
มันบีบได้เลยหรือเปล่าคะลูก มาม่าเห็นเขาบีบได้เลยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ถอดออกนะคะ
เขาถอดอันนี้ค่ะ
ถอดจุกออกใช่ไหม นี่เฟอร์บี้ก็เริ่มทำแล้วนะคะ
สีขาว
อืม
ว้าย
จะเป็นหรือเปล่ามาดูกันนะคะเด็กๆว่าเฟอร์บี้จะทำเป็นหรือเปล่า นางบอกว่านางทำเป็น หนูรู้ คอยดูว่าจะได้หรือเปล่า
ทำให้มันทั่วๆ มันต้องทำให้เต็มแม่พิมพ์หนูกลัวสีฟ้าหมดเลยจะเปลี่ยนสี
เดี๋ยวมาม่าจะไปช่วยเฟอร์บี้ทำก่อนนะคะเด็กๆ จากที่ทำกันไปก็ยังไม่สำเร็จสักอันนะคะ ไหนเฟอร์บี้ตักให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าที่หนูทำเป็นไง นี่
ดูนะคะ หนูจะทำอะไรให้ดู อันนี้ของใครก็ไม่รู้ค่ะ
เฟอร์ทำไมเป็นแบบนี้อะคะลูก
<laughs>
ฮะ อุ้ยแล้วทำไมมือหนูดำปีเลยอะ
ไม่รู้อ่ะ มันไม่สำเร็จ
มันไม่สำเร็จไหนไหนลองทำบะหมี่สิ
เฮ้ยบะหมี่เหรอ
อ่ะลวกลวกบะหมี่ให้มาม่าดูสิเฟอร์บี้จะลวกบะหมี่ลองลองลวกบะหมี่ให้มาม่าดูนะคะ
ได้ค่ะ หนูจะกวาดตรงนี้ออก
ให้เพื่อนๆดูอ่ะลวกลวกบะหมี่ให้เพื่อนๆดูบะหมี่สีอะไรคะบะหมี่
สีเขียวค่ะ
หรอหนูไปกินบะหมี่สีเขียวตรงไหนมีเขียวอะหรอในเอ็ม
ใช
เค ใช่ไห่ม เส้นแบบนี้เหรอ
อุ้ยหมี่ใส อุ้ย
ไหนลวกบะหมี่สีเหลืองสิ
แป๊บนึงนะ
เฟอร์บี้ลองทำบะหมี่นะคะ อืม เขาวนๆเหรอลูกเขาไม่แบบ ขึ้นบนขึ้นบนอย่างเงี้ย
เขาวน นี
แล้วทำไมต้องเอาไปวางในน้ำด้วยล่ะ
่
ฮะ
มันจะได้เออ เป็นแบบเป็นหมี่ ว้าย
นี่นะคะเฟอร์บี้ก็ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะไม่ค่อยสำเร็จนะคะ เฟอร์บี้ขายบะหมี่เหรอคะ
ใช่ค่ะเอาอะไรดีคะ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำหมู
ทำอะไรอยู่ บะหมี่หมูแดง
ไม่ได้
เอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหนึ่งชามค่ะ
โอเคค่ะ ชามอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ว้าย
ชามเล็กจังเลยแม่ค้าขี้งกแม่ค้าร้านนี้ขี้งกจังเลย
<laughs> เพราะแม่ค้ามีเส้นบะหมี่นิดหน่อย เลยขี้งกหน่อย
ตกลงวันนี้ทำทำอะไรนะเจล สำเร็จไหมคะลูก
ไม่
เจลลี่ลอยน้ำ
ไม่ลอยเลยค่ะ
ไม่ลอยเลย
ดูสิก็ลงไปข้างล่างหมดเลย
หนูอาจจะใส่น้ำยาเยอะไปหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่
เพราะมันละลายไงเราตวงไม่ได้ไง
มีเขียว
นะมีหมี่เขียวหมี่น้ำเงินแล้วนะอันนั้นอะใช่ไหม
หนูทำจากมาจากสีเขียว
อ๋อทำมาจากสีเขียว
แต่ว่ามันเป็นสีออกใสๆมันเลยเป็นคล้ายๆ
นี่นะคะผลงานของเฟอร์บี้เจลลี่ลอยน้ำวันนี้นะคะ อืม
ทำใส่ลุงไหมคะ
ลองดูสิ
ก็คือทำใส่อันนี้เลย บีบสีแดงลงไป
อืม
บีบไปเลย
ใส่ลุงอะไรอ่ะ
มัน ใส่ รุ้งกลมค่ะ <laughs> แต่ไม่รู้จะกลมหรือเปล่า
สีส้ม
ใส่รุ้งที่ผสมสีกัน เพราะมันแยกสีกันไม่ได้
อืม
แล้วก็สีเหลือง
วันนี้เฟอร์บี้ก็ น่าจะทำไม่สำเร็จนะคะ เจลลี่ลอยน้ำแบบสวยๆเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน ไม่ได้เลย
อุ๊ย แล้วก็สี เขียว สีเขียวอ่ะ กลายเป็นสีเขียวแล้ว ไส้แตก
นี่นะคะ เฟอร์บี้ก็พยายามทำหลายอันแล้วนะคะ แต่มันก็ กลายเป็นแบบนี้นะคะ
หนูทำมาอีกอันนึงอะค่ะ หนูทำมาอีกอันนึงเป็นรูปไก่
อันนี้คืออะไรคะ
เหมือนมันจะได้ทรงกว่าอันอื่น
อุ้ยสวยอยู่อย่างเดียวรูปไก่ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ แล้วมันก็แตกแล้ว
อืม
มันแตกทุกอันเลยอะ
แปว
วาย
<laughs> ส่วนผสมน่าจะไม่ได้
เหลืออีกอันนึงอะ
แต่มาม่าแต่มาม่าเห็นในในที่เด็กๆเขาทำกันในรีวิวก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครสำเร็จเหมือนกันนะคะลูก <laughs> โอเควันนี้นะคะเฟอร์บี้ก็ทำสำเร็จไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
ก็ทำไม่สำเร็จนะคะ นี่นะคะหน้าตาของเจลลี่ปั้นน้ำของเฟอร์บี้นะคะ
เฮ้ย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 อันนี้เหมือนจะสำเร็จ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว ใครทำคะอันนี้
หนูค่ะ
มันต้องรอให้แห้งก่อนแล้วค่อยเอาลงไป ไหนดูสิคะ โชว์สิคะ
แต่มันยังนุ่มๆอยู่เลยค่ะ
อุ้ยสวยค่ะเดี๋ยวแช่ไว้ก่อน เป็นผีเสื้อใช่ไหมคะ หรือแมลงปอ
แมลงปอ
แมลงปอ
แต่ยังมีอีกหลายรูปเลยที่ยังไม่ได้ทำ
อืม แต่เฟอร์บี้ก็เอาแม่พงแม่พิมพ์อะไรลงไปในแบบน้ำนะคะ
อุ้ย
กลายเป็นเละไปเลยไม่สวยเลยลูก แบบเนี่ยเห็นไหมแม่พงแม่พิมพ์เป็ดก็คว่ำอยู่ ถ้วยตวงก็อยู่ในนั้นหมดเลยทุกอย่าง <laughs> โอเค เฟอร์บี้ขอตัวไปเล่นก่อนนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูก
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตามช่อง Fleurby Family ด้วยนะคะ